ว่าโอ ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยินเป็นงานกฐินของวัดบ้านเราถึงการแล้วหนอพอออกพรรษา กฐินทานนาตามมาเหมือนเก่าบุญประเพณี มีนานเนาสมัยพระพุทธเจ้าของเราก็มี รวมกันทอดผ้าโมทนากฐินเชิญท่านทุกถิ่นเพิ่มบุญราศี เป็นกุศลพิเศษเจตนาดีบุญยิ่งใหญ่นี้ทำยากยิ่งนา จะต้องอาศัยซึ่งกำลังทรัพย์และตามอันดับคือกำลังปัญญา เข้ามาประกอบกับกำลังศรัทธาจึงจะเป็นบุญญาง กฐินทานการทอดกฐินผมฟังพระกล่าวอานิสงส์นั้นเล่ามี มหาศาลจะขอสาธกยกมาเป็นนิทานเพื่อให้ท่าน ประดับปัญญา ด้วยสมัยก่อนพุทธกาลครั้งกระนั้นองค์พระสัมมากัสสปะเจ้าเป็นศาสดาตั้งศาสนา ของอำไพ มีบุรุษหนึ่งชื่อติลนบาลเขาไม่มีบ้านจะอาศัย